อ้าว เมื่อน้องใหม่พัชรีค่ะ เมื่อน้องใหม่พัชรี เพิ่นได้ลงโพสต์นี้เนาะค่ะ เพิ่นได้ลงโพสต์นี้ ก็เขียนโพสต์นี้ เพิ่นได้คอมเมนต์หรือโพสต์โพสต์นี้ลงเนาะค่ะเนาะ ซึ่งบอสนกพงศกรหรือน้องนกพงศกรของเฮาได้เห็น เพิ่นก็เลยเอามาโพสต์คอมเมนต์เนาะ เอามาโพสต์ในเพจของเพิ่นนะคะ คอมเมนต์เข้ามาว่า โคตรชอบว่าซั่น โคตรชอบ <coughs> สิอ่านให้ฟังเด้อค่ะ ว่าน้องใหม่พัชรีเพิ่นโพสต์ชอบโพสต์นี้แบบใด สาเหตุจั่งใด เขียนว่าจั่งใด จะเว้าหรือจะอ่านให้พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC ได้ฟังสุผู้สุคนนะคะเด้อ ใหม่พัชรีแฟนเพจ <coughs> ขอโทษด้วยจ้ะ เมื่อเห็นชีวิตใคร เขาดีขึ้น อย่าไปพูดถึงอดีตของเขา ว่าเขาเคยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ที่เขาดีขึ้น เพราะคิดดีทำดี ปรับปรุงตัวเอง หัดย้อนดูตัวเองก่อนว่าทำไมชีวิตตัวเองถึงอยู่ที่เดิม ก็เพราะปากมึงเป็นแบบนี้ ชีวิตถึงไม่พัฒนา ว่าซั่น เบิ่งเด้อค่ะ อ้าว นี่ เห็นบ่ค่ะ นี่ น้องใหม่พัชรีเพิ่นโพสต์เด้อค่ะ บอสนกพงศกรของเฮาก็คอมเมนต์เข้ามาค่ะ เอาไปโพสต์ต่อให้คนอื่นได้อ่านได้ฟังได้รู้ แล้วจะได้มีความคิดที่ดีๆ เยอะๆ เกิดขึ้น จะได้บ่ไปหาแขวะคนอื่น จะได้บ่ไปหาว่าให้ผู้อื่น จะได้มองเบิ่งตัวเองว่ามันเป็นแบบใดลึกๆ แล้วในจิตใจของตัวเองนี่ล่ะ ซึ่งมันเป็นคำที่หลายๆ คนควรจะอ่าน ควรจะรู้ ควรจะดู ควรจะฟังเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันเป็นคำที่ทำให้หลายๆ คนจะต้องแบบคิดให้มันเยอะๆ ผู้ใดได้เห็นโพสต์นี้ของใหม่พัชรี บ่มีไผบ่กรี๊ดเด้อค่ะ ทุกคนได้เห็นแล้วต้องกรี๊ด ได้อ่านแล้วก็ต้องกรี๊ดค่ะ นี่ล่ะ มันเป็นสิ่งที่แบบ ให้พวก ปสด.หลายๆคนได้เอาไปคิด เอาไปอ่าน ได้เอาไป พัฒนาใส่สมองเจ้าของ แต่ละคนเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าสุดยอด สุดยอด มันโดนใช่เลยว่าซั่นว่า สุดยอดอีหลี ใจจริงๆต้องหัดชื่นชมและยินดีกับความ กับ ว่าเร็วของคนอื่น หยุดเว้าพื้น เอาเวลา ไปทำ อย่างอื่น โอ้ บางคนคอมเมนต์เข้ามานะคะ ชอบมากเลยค่ะ อดีตแก้ไขไม่ได้ ปัจจุบันเราเดินหน้าทำในสิ่งที่ดีให้กับตัวเราก็พอค่ะ นี่ถูกต้องค่ะ นี่เบิ่ง โอ้ย คนคอมเมนต์เข้ามาให้กับที่บอสนกเอามาโพสต์นี่เพียบเลยค่ะ คนบางคนคิดไม่ได้ คิดไม่เป็น โทษทุกอย่าง ยกเว้นตัวเอง ถูกต้องค่ะ คนเฮามันบ่มีไผมองเห็นตัวเองดอกค่ะ มันยากค่ะ มันก็มีอยู่คนที่เพิ่นมองเห็นตัวเองน่ะ มันมีอยู่ แต่ว่ามันส่วนน้อย มันบ่แม่นส่วนเยอะ เนี่ย คนที่บ่ได้คิดอีหยังให้มัน รอบคอบ คือคอยจ้อง จ้องว่าผู้อื่น จ้องนั่นผู้อื่น ซึ่งบ่ได้มองเบิ่งตัวเจ้าของเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ บอสนกเพิ่นเห็น น้องใหม่พัชรีลง บอสนกเพิ่นก็เลยเข้ามา โพสต์ เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ คอมเมนต์ใต้โพสต์ คือแบบถูกใจแฮงเนาะ ถูกใจ ถูกใจแบบ ถูกใจพ่อๆแม่ๆแฟนคลับ FC เป็นอย่างมากคือกันเนาะ สำหรับโพสต์นี้ ถ้าผู้ใด ปสด. คนใด ได้เห็นได้ฟัง กะสิต้องมาแบบ กล่าวคำขอบคุณ กล่าวคำขอบคุณคุณใหม่พัชรีเด้อค่ะ นี่ล่ะ เพิ่นเป็นคนที่แบบ จั่งใดอะ ตรงไปตรงมา ไม่คิดอะไรให้มัน เยอะมากเกินไปจั่งซี้นะเนาะ อ่านให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ เมื่อเห็นชีวิตใครเขาดีขึ้น อย่าไปพูดถึงอดีตของเขาว่าเขาเคยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ที่เขาดี ขึ้นเพราะคิดดีทำดีปรับปรุงตัว หัดย้อนดูตัวเองก่อนว่า ทำไมชีวิตเราเองถึงอยู่ที่ ถึงอยู่ที่เดิมก็เพราะปาก ก็เพราะปาก ชีวิตของคนเฮาเนาะ มันบ่อยู่ที่เดิมดอกค่ะ มันสามารถหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนาะ ถ้าผู้ใดคิดเป็นเนาะค่ะ คือทุกชีวิตมันก็มีเรื่องราว มีปัญหา มีดราม่ากันทุกคนเนาะค่ะเนาะ ยิ่งบอส นก พงศกรก็ไปเฮ็ดหน้ามาใหม่ ก็มีกระแสดราม่าเข้ามาอีกจนได้เนาะ คนเฮานี่คือบ่ได้เว้ามันอยู่บ่ได้ ท้องมันไข่ก็ต้องเว้านั่นเถาะเนาะ <coughs> ต้องเว้า บางครั้งเนาะ การพูดมันก็ทำให้คนอื่นเสียหาย มันก็มีนะจ๊ะ ถ้าคิดเป็น เฮาอย่าเฮ็ดให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อนนำ อย่าให้ผู้อื่นเข้ามาเดือดร้อนนำ เฮาต้องแก้ไขปัญหาชีวิตครอบครัวของเฮาด้วยสติปัญญา ด้วยตัวของเราเองเนาะ นี่ล่ะคือบอส นกเพิ่นก็เนาะ บอส นกเพิ่นก็ได้เห็นแล้วนะ ได้เห็นคอมเมนต์นี้แล้ว เพิ่นก็อดเอามาลงให้สมาชิก เอาคนที่เห็นน่ะ คือเอามาลงให้แบบ จั่งใดล่ะ ให้มันแบบ ให้คนอื่นได้เห็นได้อ่านนำ จะได้รู้จักปรับปรุงตัวเอง ได้รู้จักพัฒนาตัวเองให้มันดี ให้มันดี ไม่ใช่คอยที่มากัดมาแงะผู้อื่น มันเป็นสิ่งที่บ่ดีเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ เห็นบอส นกเฮ็ดให้ปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมาแล้วปลื้มสุดๆ เด้อจ้า ปลื้มสุดๆ ปลื้ม ปลื้มแบบปลื้มจนบ่มีคำอีบรรยายนั่นล่ะค่ะเนาะ นี่ล่ะ บอส นกเพิ่นก็คงจะคิดทบทวนแล้วล่ะว่าก้อนหินสองก้อนนี้ต้องทำประมาณตีแบบเปรียบเทียบเหมือนก้อนหินเนาะ ก้อนหินก้อนนี้เราจะทำประมาณไหนเนี่ย ให้มันสดใส ให้มันดีขึ้นทุกระยะเวลาเนาะ แต่ละคนแต่ละชีวิตกะปัญหาแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ชีวิตคนเรามัน ชีวิต อีบรรยายว่าไง ชีวิตคนเฮามันก็แตกต่างกันออกไปจั่งซี้นะเนาะ เอา มื้อนี้ก็มีข่าวสารเว้าสู่พ่อแม่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ล่ะจ้า เพราะว่าเห็นแล้วมันอด เห็นภาพแต่ละภาพแล้วมันอดเนาะ มันอดแบบ อดแบบจั่งใดล่ะ อีบรรยายแบบใดให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันเป็นแบบชีวิตของแต่ละคนมันก็คือมันบ่เหมือนกันหั้นเถาะเนาะ มาเห็นครอบครัวเสียงวิหคแล้ว เพิ่นพร้อมใจ เพิ่นดีนี่ใจกันต่อกัน อย่างคุณย่าหอยจั่งซี้ ปู่ไทยจั่งซี้ เพิ่นก็เป็นคนที่อบอุ่นเป็นกันเอง น่ารักเนาะ ครอบครัวเสียงวิหคนี่น่ารักอีหลีค่ะ หาที่สุดบ่ได้เลยล่ะค่ะ นี่ล่ะ บ่แล้ววันบ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นเนาะ บอส นก พงศกรของเฮาถึงได้โพสต์ให้เฮาได้เห็นแบบนี้เนาะค่ะ เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่พ่อแม่แฟนคลับ FC ฟังส่ำนี้ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า